สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะครับ เข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA CAMRY นะครับ 2.5 HYBRID นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 57,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ตัวรถมีรับประกันศูนย์ให้อยู่ต่อเนื่องนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คันนี้เนียนทุกจุดเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับ ลองดูคันนี้ครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ โคมไฟหน้านะครับใสปิ๊งเลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ที่เป็นโครเมียมนะครับ ก็ดูเงางามสวยงามดีนะครับ นี่นะครับกันชนบริเวณด้านหน้านะครับ ก็ สภาพสวยนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ โคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟ daytime นะฮะติดมาให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้อแม็กของเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับ สภาพล้อแม็กใหม่มากนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ สภาพสีนะครับ ตัวรถรอบคันก็เงางามนะครับ อย่างที่เห็นกันเลยนะครับผม กระจกข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ติดมาให้นะครับผม ก็มือจับประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นโคมไฟสีแดงนะครับ สลับกับสีขาวนะครับ โคมไฟใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม ใหม่มากนะครับคันนี้โลโก้นะครับ มีติดมาให้ครบๆนะครับ โครเมียมคาดระหว่างกลางนะครับ ก็ดูเงางามสวยงามเรียบร้อยนะครับผม สภาพสีโดยรวมรอบคันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ เนียนทุกจุดนะครับคันนี้สวยมากนะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่อย่าพลาดนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ เปิดมานะครับคันนี้นะครับ ก็เป็นภายในสีดำนะครับผม นี่นะครับ มี memory เบาะนะครับ กระจกข้างแบบไฟฟ้านะครับ ที่ครอบนะครับ กระจกนะครับ ก็ดูสภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่จริงๆนะครับคันนี้ปุ่ม push start นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังแบบ multifunction นะครับ ก็ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ มี cruise control นะครับ ผมรับสายวางสายโทรศัพท์ นะครับ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีร่องไม่มีขาดนะครับ สภาพใหม่นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 57,000 กว่ากิโลนะครับ วิทยุหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เกียร์นะครับก็ เป็นเกียร์ถุงนะครับ หัวเกียร์เป็นหนังสภาพใหม่มี wireless charger นะครับ ที่ครอบนะครับ ที่ครอบเกียร์ก็เป็นลายไม้สีขาวนะครับ ก็ดูสวยงามสภาพใหม่นะครับ มี EV Mode นะครับปุ่มเบรกโฮนะครับมีมาให้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ บริเวณนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับว่าเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับไม่มีลอกเลยนะครับสภาพสวยนะครับตัวเบาะนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับก็เดินตะเข็บได้มาสวยงามนะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวเบาะไม่มีล้มไม่มีทรุดตัวไม่มีขาดนะครับตัวเบาะไม่มีช้ำนะครับสภาพใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับก็ประตูข้างนะครับมีม่านนะครับม่านบังแดดให้นะครับมีแอร์ด้านหลังนะครับข้างหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ นี่สภาพเบาะด้านหลังนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเบาะไม่ช้ำไม่มีขาดนะครับผม ด้านบนนะครับเป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ของ 2.5 HYBRID คันนี้นะครับปี 2019 นะครับสภาพใหม่เลยนะครับก็นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,330,000 บาทนะครับตัวรถเป็นปี 2019 นะครับมีรับประกันศูนย์ให้อยู่ต่อเนื่องนะครับก็ของเรานะครับเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถนะครับมีรับประกันเลขไมล์แท้นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับผมก็เป็นบริษัทในเครือของ มิลเลนเนียม มอเตอร์ กรุ๊ป นะครับที่ขาย BMW นะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะฮะก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับสนใจนะครับอยากจะโอนจองไว้ก่อนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0659844133 ครับ